บ้านหาดแก้ว อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาค่ะ ได้เริ่มขนย้ายข้าวของออกจากบ้านไปเก็บไว้ที่อื่นชั่วคราว เตรียมพร้อมรับมือคลื่นแรงจากอิทธิพลของพายุปาบึกตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมา ที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะ เรียกว่าก็มีพายุฝนที่ได้รับผลกระทบมาจากพายุปาบึกก็ทำให้มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมารวมทั้งคลื่นลมที่มีกำลังแรงขึ้นทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในริมทะเลค่ะเริ่มเตรียมย้ายสิ่งของออกจากบ้านและก็อพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย โดยเฉพาะที่บ้านหาดแก้วค่ะ หมู่หนึ่งตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา บางครอบครัวที่มีบ้านอยู่ติดริมทะเล ต้องเร่งขนย้ายข้าวของออกจากบ้านไปเก็บที่อื่นชั่วคราว เนื่องจากเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงอาจถูกคลื่นซัดเข้าถล่มบ้าน ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี เช่นครอบครัวของนายนพดลมงคลดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งมีบ้านอยู่ติดริมทะเล แล้วก็อยู่กันสองคนกับภรรยาค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ ทั้งคู่ต้องช่วยกันขนย้ายเครื่องใช้ภายในบ้านไปเก็บไว้บ้านอีกหลังหนึ่ง ที่อยู่สูงขึ้นไปเพื่อป้องกันทรัพย์สินเสียหาย เนื่องจากอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะถูกคลื่นซัดเข้ามาถึงบ้าน ภายในช่วง สองถึงสาม วันนี้ค่ะ พร้อมกับเตรียมรับสถานการณ์คลื่นลมแรงเนื่องจากได้รับผลกระทบ ทุกครั้งที่มีคลื่นแรงพัดเข้าหาฝั่ง และหากรอยคลื่นแรงกว่านี้ก็กลัวว่าจะขนย้ายทรัพย์สินไม่ทัน ในขณะที่ชาวบ้านในชุมชนบ้านหาดแก้วอีกราวสิบครอบครัวที่อยู่ติดทะเลค่ะ ก็เริ่มเก็บเรือเก็บอวนขึ้นฝั่ง และก็หยุดออกเรือชั่วคราว แล้วก็เตรียมพร้อมอพยพทันที รวมทั้งเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยชาวบ้านนะคะในพื้นที่เองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินค่ะ บ้านไหนที่มีพื้นที่สูงก็ช่วยชาวบ้านคนอื่นๆนะคะ ที่บ้านไม่พร้อมที่อยู่อาศัย จะได้อพยพไปอยู่เป็นการชั่วคราวค่ะ ขณะที่ทางด้านของเทศบาลนครสงขลาวันนี้ได้มีการปักธงแดงเตือนประชาชนนะคะ และก็นักท่องเที่ยว ห้ามลงเล่นน้ำตลอดแนวชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาค่ะ ก็ได้มีการจัดปักธงแดงเตือนภัยบริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อเตือนภัยแก่ประชาชน และนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลโดยเด็ดขาด เนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรง และมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร ซึ่งพบว่าคลื่นดังกล่าวก็พัดเข้าหาชายฝั่งตลอดเวลาค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายและก็ความปลอดภัยจากการถูกคลื่นซัดจมน้ำนั่นเองค่ะ